โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่แปด หมู่ที่ สอง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ปัจจุบันมีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน สอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบเจ็ด คน นักเรียนรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีจุดเน้นหรือแนวทางในการพัฒนาของสถานศึกษาตามพันธกิจของโรงเรียนคือ ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานระดับสากล บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ ส่งเสริมการบริหารการจัดการด้วยระบบคุณภาพ พัฒนาการประกันคุณภาพภายใน โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมการสร้างแหล่งเรียนรู้ ภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมที่รื่นรมย์สวยงาม และส่งเสริมการทำงานเครือข่ายเทพศิรินทร์และเครือข่ายความร่วมมืออื่นๆ ในการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา การดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน และการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง Self Assessment Report ของโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ มีวิธีการดำเนินงานดังต่อไปนี้
มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ ความสามารถในการวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ การอภิปรายและความสามารถเขียนความคิดเห็นและแก้ปัญหาความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานวิชาชีพ มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย รักและพร้อมจะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย และมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมในระดับดีเยี่ยม ตามกระบวนการพัฒนาที่สถานศึกษากำหนด โรงเรียนได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้มีโครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ โครงการนักเรียนเตรียมแพทย์ โครงการอาเซียนสู่สากล โครงการเทพเป็นหนึ่ง โครงการพัฒนา แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการพัฒนากีฬาฟุตบอลกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ โครงการแข่งขันทักษะวิชาการและงานห้องสมุด นอกจากนี้โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา หรือกพด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวได้จริง และเพื่อพัฒนาทักษะการเขียน การสื่อสาร และทักษะในการแสวงหาความรู้ พัฒนากระบวนการคิดให้ผู้เรียนสามารถสรุปกระบวนการคิดจากเรื่องที่อ่าน ฟัง ดู และสื่อสารด้วยการพูด หรือเขียนตามความคิด นำเสนอทางการคิด วิธีการแก้ปัญหาด้วยภาษาหรือวิธีการของตนเอง กำหนดเป้าหมาย การตัดสินใจในการแก้ปัญหาโดยมีเหตุผลประกอบ มีความคิดริเริ่มและสร้างสรรค์ผลงานด้วยความภาคภูมิใจ พร้อมทั้งพัฒนาครูทุกคนให้มีความสามารถในด้านเทคนิค และพัฒนาทางด้านการสอนตรงตามศักยภาพนักเรียน ใช้สื่อเทคโนโลยีในการเรียนการสอน มีแหล่งเรียนรู้และสืบค้นข้อมูลในทุกระดับชั้น ตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ร่วมกันจัดการเรียนแบบองค์รวมทุกภาคเรียน กำหนดการจัดการเรียนรู้การวัดและการประเมินผลแบบบูรณาการ และเน้นการใช้คำถามเพื่อพัฒนาศักยภาพการคิดของนักเรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีความเอื้ออาทรและกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ โดยจัดให้มีกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม โครงการคุณธรรมจริยธรรม นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนยอมรับความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ส่งผลให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่บนความแตกต่างและหลากหลายได้ มีการแนะแนวและการดูแลสุขภาวะจิต นำภูมิปัญญาท้องถิ่นนำมาวางแผนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และมีการเรียนรู้ในโลกกว้าง เข้าไปศึกษาในแหล่งเรียนรู้นั้น นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีโครงการร้านกาแฟบ้านดินเทพศิรินทร์ล้านนา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ โดยเน้นให้นักเรียนมีทักษะทางอาชีพในอนาคตอีกด้วย มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา และการดำเนินงานวิชาการที่พัฒนาคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการพัฒนา และจัดการเรียนรู้ อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม กระบวนการพัฒนาโรงเรียนมีโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา จากผลการศึกษาข้อมูลสารสนเทศ จากผลการนิเทศติดตามประเมินการติดตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษา และจัดประชุมระดมความคิดเห็นจากบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อวางแผนร่วมกันกำหนดเป้าหมาย ปรับวิสัยทัศน์ กำหนดพันธกิจ กลยุทธ์ ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน มีการปรับแผนพัฒนาคุณภาพจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการพัฒนา และนโยบายปฏิรูปการศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งผู้ช่วยฝ่ายบริหารงาน หัวหน้างานกลุ่มงาน หัวหน้าระดับ และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ และตรงกับหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ พร้อมทั้งการจัดหาทรัพยากร จัดสรรงบประมาณ มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบดำเนินงานพัฒนาตามแผนงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงานโดยมีการสำรวจความพึงพอใจ ผลการจัดการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้แก่ นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการบริหารโรงเรียน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ
มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ มีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ หลักสูตรของโรงเรียนมีความโดดเด่นด้านการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยนำหลักสูตรท้องถิ่นมาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมในชีวิตจริง โดยนำหลักสูตรบูรณาการท้องถิ่นไปจัดทำเป็นหน่วยการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐาน หรือรายวิชาเพิ่มเติมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ คือ หลักสูตร มัลเบอรี่เทพศิรินทร์และหลักสูตรมนต์เสน่ห์ของดีสันป่าตอง นอกจากนี้ โรงเรียนยังจัดการส่งเสริมการเรียนรู้ตามโครงการกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร หรือกพด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวได้จริง ทั้งนี้ทางโรงเรียนเปิดโอกาสให้ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์การจัดการเรียนการสอน เพื่อนำผลมาใช้ในการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนมุ่งเน้นให้ครูและผู้เรียนใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทั้งยังจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันที่เป็นยุคแห่งสารสนเทศและ ไอ ที อาทิเช่น ห้องเรียน Smart Classroom ทั้งยังมุ่งเน้นให้คณะครูจัดการเรียนการสอนทั้งแบบออนไซต์ควบคู่กับการเรียนการสอนแบบออนไลน์มุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมที่เหมาะสมกับยุคสมัย โดยใช้แอปพลิเคชันที่น่าสนใจและเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งนี้ทางโรงเรียนยังมีการเรียนรู้บูรณาการหลักสูตรมนต์เสน่ห์สันป่าตอง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนแต่ละระดับชั้นศึกษาอัตลักษณ์ของชุมชน สร้างความตระหนักและรักในท้องถิ่นแก่นักเรียน ได้แก่ พระนอนใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ งามวิจิตรเวียงท่าการ ตำนานหนองเสรียม ดีเยี่ยมพันข้าวเหนียว กลมเกลียวชาติพันธุ์ มหัศจรรย์ไม้แกะสลัก ในด้านของการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ทางโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ ได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยกระบวนการที่หลากหลาย มีการประชุมและจดบันทึกการโฮมรูมนักเรียนในทุกๆเช้า กระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนพูดคุยระหว่างครูและนักเรียน มีการจัดสถานศึกษาสีขาว ส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยในห้องเรียน ส่งเสริมระบบการให้คำปรึกษาแก่นักเรียน การประชุมปรึกษาปัญหาร่วมกันระหว่างโรงเรียน นักเรียน และผู้ปกครอง และทางโรงเรียนยังมีการมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ นำไปสู่การบริหารชั้นเรียนเชิงบวกร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ นอกเหนือจากนี้ โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ ยังจัดให้มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อนำผลมาพัฒนาผู้เรียน โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อวัดศักยภาพของผู้เรียน ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา คุณธรรม จริยธรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนรายบุคคล ทั้งยังมีการจัดทำวิจัยชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ทั้งนี้ก่อนการจัดสอบกลางภาคและปลายภาค มีการวิเคราะห์ข้อสอบที่เหมาะสมตามมาตรฐานการศึกษา สร้างความเชื่อมั่นในการวัดประเมินผลที่ตรงตามมาตรฐานการศึกษาอย่างแท้จริง ทั้งยังนำผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในแต่ละภาคเรียน รวมถึงผลการสอบ โอเน็ต มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ ส่งเสริมให้ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดอภิปรายแลกเปลี่ยนผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำผลมาใช้ในการพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อต่อยอดเติมเต็มการพัฒนาและการปรับปรุงการแก้ไขปัญหาของนักเรียน ในด้านการนิเทศ การจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียนของครู มีการดำเนินการติดตามผลการปฏิบัติงานของครูอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งนำผลการนิเทศมาเป็นแนวทางเพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและจัดการศึกษาให้ครอบคลุมทุกด้านตามศักยภาพของผู้เรียน โดยมีผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาที่โดดเด่น คือ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เรื่อง รูปแบบการบริหารจัดการแบบบูรณาการ พี ดี ซี เอ Plus สู่ผลลัพธ์ ดี เอส ซี Smart Model โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารงานโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ Plus มาพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดผลลัพธ์ตาม ดี เอส ซี Smart Model ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้และคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะชีวิต สามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพต่อไปในอนาคต